โอเคนะครับผมผมจะทำการปรับตัว Combat เนาะเป็น Multi Shot นะครับผมปรับเป็น เจ็ด นะครับ มันจะยิงออกทีละ เจ็ด นัดเลยเนาะก็เราสามารถยิงครั้งเดียวแล้วก็ตายได้เลยนะครับผมแล้วก็ผมจะเปิด อี เอส พี เป็นมองเงินไว้นะครับผมอ่ะเราทำการยิงนะครับผมนี่มันก็ออกไป เจ็ด เม็ดเลยนะครับผมแล้วก็ผมก็ยิงซ้ำนะครับผมเราก็จะเห็นนะครับผมว่ามีเงินตกนะครับผมมีขวดตกนะครับประมาณนี้เลยนะครับผมถือว่าดีนะครับผมเอาไว้ดักคนทลายแก๊งโยกเงินนะครับผมอ่ะก็เป็นประมาณนี้นะครับผมสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับผมกับผมเอกในแบร์คนดีคนเดิมเนาะวันนี้นะครับผมอยู่กับ map block spin นะครับผมกับกับในสคริปต์ของตัวเฮอร์มานอนนะครับผมเป็นสคริปต์ พี วี พี อันใหม่นะครับผมที่มีอัปเดต อี เอส พี มานะครับผมก็เดี๋ยวผมสอนทุกคน get key ก่อนเนาะสำหรับคนที่ขึ้นหน้า get key แบบนี้นะผมแล้ว get key ไม่เป็นนะครับสามารถดูที่ท้ายคลิปนี้ได้เลยนะครับผมส่วนสคริปต์นะครับผมจะแจกอยู่ที่ใต้คอมเมนต์เหมือนเดิมนะครับสำหรับคนที่เข้าลิงก์ไม่เป็นสามารถดูคลิปที่ใต้คอมเมนต์เหมือนกันได้เลยนะครับผมผมทิ้งไว้แล้วนะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมไปเอาคีย์มาก่อนนะครับผมสำหรับคนที่อยากดูวิธี get key ก็สามารถดูที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผมโอเคนะครับผมเมื่อเราได้คีย์มาแล้วทำการกด enter key ตรงนี้นะครับผมกดวางคีย์ที่เราได้มานะครับผมจากนั้นกด submit ด้านขวาล่างเลยนะครับมันก็จะขึ้น warning มาเนาะว่าเรายอมรับความเสี่ยงที่จะเล่นโกงได้ได้หรือเปล่าเนาะเราก็ทำการกด agree ไปเลยนะครับผมจากนั้นนะครับผมสคริปต์ก็จะโหลดขึ้นมาแล้วนะครับผมประมาณนี้เลยนะครับโอเคนะครับผมในส่วนของฟังก์ชันต่างๆนะครับผมมาดูในส่วน combat กันนะมันก็จะมีโชว์ เอฟ โอ วี เนาะว่าเราจะให้มันล็อกอยู่ประมาณไหนเนาะสามารถปิดเปิดได้นะผมว่าเราสามารถว่าจะล็อกคนอยู่ประมาณไหนเนาะเราสามารถปรับ เอฟ โอ วี ได้ว่าจะให้ล็อกกว้างแค่ไหนนะครับผมสามารถปรับโหมด middle ให้มันอยู่ตรงกลางได้นะครับผมหรือ cursor ให้มันตามเมาส์เราได้นะครับผมประมาณนี้เราสามารถปรับ shoot range ได้เนาะว่าเราจะยิงปรับระยะยิงนะครับผมประมาณไหนเนาะสามารถปรับ multi shot ได้ให้ยิงหลายนัดนะครับผม Magic Bullet ก็คือเราสามารถยิงทะลุได้นะครับผมส่วน Impart นะครับผมเราสามารถเลือกได้นะผมว่าจะเป็นหัวตัวหรือขาเนาะผมจะเลือกเป็นหัวไว้นะครับ Friend list ก็คือว่าเราจะไม่ล็อกคนไหนเนาะเราสามารถเลือกได้นะครับ ติ๊กเข้าไปว่าเราจะไม่ล็อกคนไหนเนาะเผื่อเราเล่นกันหลายคนนะครับผม Throw Aura ก็คือโยนของแบบเวลาคนมาอยู่ใกล้ๆมันก็จะโยนให้เองเนาะส่วน Weapon Mod นะครับผมเราสามารถปรับได้นะผมว่าให้ปืนยิงรัวได้ปืนกดค้างได้นะผมสามารถกดเปิดไว้ได้เลยนะครับผมในส่วนของ Weapon Mod เนาะนะครับผม อี เอส พี เราสามารถเปิดปิดได้นะผมเลือกเปิดปิดว่าเราจะเปิดอะไรบ้างนะครับผมมันก็จะเป็นประมาณนี้เนาะถ้าเราถ้าผมเปิดหมดเนาะส่วน drop item นะครับผมเป็นฟังก์ชันที่เพิ่งอัพมาใหม่นะครับผมเราสามารถดูไอเทมที่ drop ได้นะผมเดี๋ยวผมปิดในส่วนของ อี เอส พี ไว้ก่อนเนาะเราจะได้เห็นชัดเจนนะโอเคเปิดไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมส่วนของ drop item นะครับผมเราสามารถเปิดได้นะครับผมสามารถปรับระยะได้นะผมเราจะเห็นไอเทมที่ drop นะครับผมเดี๋ยวผมลองไปยิงคนนะครับผมให้ทุกคนดูเนาะก่อนอื่นสามผมก็ equip ปืนก่อนนะครับผมแล้วก็นี่นะผมผมจะลองทำการยิงคนนะครับอันนี้นี่นะครับผมผมลองยิงคนสามารถยิงทะลุได้นะครับผมประมาณนี้นี่นะครับผม ในส่วนของ Magic Bullet ก็จะเป็นประมาณนี้นะ นี่นะครับผม ถือว่าดีนะครับผมสำหรับตัวนี้นะครับผมสคริปต์ก็อยู่ใต้คลิปเหมือนเดิมนะครับผม นี่นะผมก็ชิวๆเลยนะครับ ผมก็ทำการนี่นะครับ เดี๋ยวทำการดูในส่วนของ อี เอส พี เนาะเราสามารถเลือกได้นะผมว่าเราจะให้เป็น Money นะผมเราต้องมาติ๊กตรงนี้ก่อนเนาะเราจะเห็น Money นะผมมันตกอยู่เนาะเงินนะครับผมอ่ะสามารถเปิด name ได้นะผม อันนี้ก็ตกทั้งหมด ยี่สิบหก บาทเนาะแล้วก็สามารถเลือกได้นะผมว่าเราจะให้มัน อี เอส พี ตัวไหนบ้างนะครับผม อันนี้ผมเลือกปืนมันก็จะโชว์ปืนที่ตกอยู่นะครับผมเราสามารถเลือกได้เลยนะครับผมว่าเราจะให้เห็นอันไหนบ้างนะครับ ประมาณนี้นี่ อันนี้ผมก็จะเก็บเงิน ยี่สิบหก บาทเนาะมาดูว่าจริงไหมนะครับผม นี่นะครับผมเงินก็บวกมา ตามที่มันตกเลยเนาะนะครับผมประมาณนี้นะครับผมส่วนของ character นะครับผมสามารถปรับ walk speed นะครับผมให้เราเดินเร็วขึ้นได้นะครับผม super jump ก็คือกระโดดสูงนะครับผมนี่สามารถกระโดดรัวได้ด้วยนะครับผมประมาณนี้นะครับ anti ragdoll ก็คือเวลาเราล้มนะครับผมสามารถเดินได้อยู่นะครับผม ฟังก์ชันอื่นๆนะครับผมก็จะมี auto finish นะครับผม มันจะทำการดึงตัวมานะครับผมแล้วก็ให้เรากด E ง่ายๆเนาะ anti kill ก็คือเราจะมุดดินหนีนะครับผม pick pick up item มันจะสามารถทำให้เราเก็บของได้ไกลขึ้นเนาะนะครับผม เวลาของตกอะไรแบบนี้เนาะ snap นะครับผมสามารถ snap ได้นะครับผมเปิดแล้วก็ snap ได้นี่นะครับผม คนนั้นก็ใช้ค่ายเรานะครับผม ค่ายที่เราใช้อยู่นะครับผมสามารถยิงทะลุได้แบบนี้เลยนะครับ นี่ผมก็ทำการยิงทะลุให้ดูเลยนะครับผมชิวๆแบบนี้ ถือว่าโกงนะครับผมใครเอาไปเล่นก็โกงมากนะครับผม ส่วน job นะผมเราสามารถเปิดมีไป job ต่างๆเนาะอันนี้เป็น hack เอ ที เอ็ม เนาะสามารถเปิดแล้วก็ให้มันไป hack เอ ที เอ็ม ให้เรา auto เลยนะครับผม claim quest ก็ถ้าเรามี quest อยู่มันก็จะทำการกดเคลมให้ทั้งหมดเลยเนาะส่วนเซิร์ฟเวอร์เราสามารถ rejoin ได้นะผม teleport ไปเซิร์ฟอื่นได้นะครับผม config ก็ถ้าเรา run มานะครับผมมันก็จะมี config ที่เราเปิดไว้ตอนนี้อยู่นะครับผมทำให้เราไม่ต้องเปิดใหม่เองเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับผมสำหรับสคริปต์ตัวนี้เนาะก็ถือว่าดีมากเลยนะครับผมในส่วนของการยิงทะลุนะครับ Magic Bullet นะครับถือว่าโกงสุดๆเลยนะครับก็สคริปต์ก็อยู่ใต้คอมเมนต์นะครับผมใครที่เอาสคริปต์ไม่เป็นนะครับผมก็สามารถดูที่ใต้ล่างคลิปได้นะครับผมส่วนวิธีใครใครที่ไม่รู้วิธีการ get key นะผมผมก็จะสอนอยู่ที่ท้ายคลิปเนาะผมสามารถดูต่อได้เลยนะครับ วันนี้ผมไปละทุกคนบ๊ายบายเฮ้ยส่วนวิธีการ get key นะครับผมให้ทุกคนทำการกด get key ตรงนี้นะผมกดไปมันทำการ copy ข้อความให้เรานะครับผมจากนั้นให้ทุกคนไปเปิดเบราว์เซอร์ที่ทุกคนต้องการเลยนะผมผมแนะนำเป็น Chrome เนาะโอเคนะครับผมเมื่อผมเปิดเบราว์เซอร์ที่ผมต้องการได้แล้วนะครับผมจากนั้นทำการกดวางนะครับผมจะ copy ให้เรานะครับผมเมื่อกี้ที่เรากดไปเนาะทำการกด enter เข้าไปได้เลยนะครับผม จากนั้นจะมีหน้าขึ้นมาแบบนี้นะครับผม ให้ทุกคนเลือกนะจะว่าจะเอา Link Vertex หรือ Direct Link นะครับผม ผมก็จะสอนทั้งสองวิธีเนาะสำหรับคนที่ทำไม่เป็นนะสามารถทำตามได้เลยนะผม ผมจะเริ่มที่สอนที่ Link Vertex ก่อนนะครับผมทำการกดเข้าไปเนาะถ้ามีโฆษณาขึ้นมาทำการกดปิดนะครับผมโอเคนะครับผมมันให้คลิกอีกสี่ครั้งเราก็ทำการคลิกไปนะครับผมจนมันครบเนาะแล้วเราจะรู้ได้ไงนะครับผมว่ามันครบแล้วนะครับผมเมื่อทำการกดไปนะครับผมมันจะทำการไปที่หน้า Link Link Vertex แบบนี้เนาะให้เราดู ยู อาร์ แอล นะครับผมถ้าขึ้นมาแบบนี้แปลว่าถูกต้องแล้วเนาะนะครับผมจากนั้นเราก็รอหน้าเว็บมันโหลดแป๊บหนึ่งนะครับผมโอเคนะครับขึ้นแบบนี้กด agree กด get link สีส้มๆตรงนี้นะครับผมกด script นะครับผม จากนั้นให้เรารอตามเวลานะครับผมถ้าขึ้นหนึ่งชั่วโมงนะครับให้ทุกคนไปใช้อีกหนึ่งวิธีเนาะเดี๋ยวผมจะสอน หลังทำอันนี้เสร็จนะครับผม โอเคนะครับผมเมื่อเรารอครบแล้วนะครับให้ทำการกด get key Hermanos ตรงนี้กด open นะครับ จากนั้นให้เราทำการเลื่อนลงนะครับผมเราจะเห็นปุ่มว่ามันมีปุ่ม get key ขึ้นแล้วเนาะให้ทำการกดปุ่ม get key เลยนะครับผม มันให้กดอีกหนึ่งคลิกนะครับผมเราก็ทำการกดไปนะครับ เมื่อทำการ get key เสร็จแล้วนะครับผมเราจะได้คีย์แบบนี้สามารถ copy ไปใช้งานได้เลยนะครับผมจะมีเวลาระยะเวลาสี่ชั่วโมงเนาะนะครับผมสำหรับคนที่ติดหนึ่งชั่วโมงนะครับผมให้มาใช้วิธี direct link นะครับผมให้ทำการกดเข้าไปเลยนะครับผมมันจะให้เรากดอีกสิบเจ็ดครั้งเนาะเราก็ทำการกดให้มันครบไปเลยนะครับผม ผมก็จะทำการกอให้เนาะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับผม โอเคนะครับผมเมื่อครบเหลือศูนย์คลิกแล้วทำการกด เข้าไปนะครับผม มันก็จะพากลับมานะครับผมให้ทำการกด create key เลยนะครับผมแล้วก็กลับเนาะนะครับผมมีโฆษณาขึ้นมาก็ปิดนะครับผมโอเคก็กด create key ได้เลยนะครับผมเมื่อเหลือศูนย์คลิกแล้ว มันก็ทำการ get key ใหม่ให้เราเนาะเราก็จะได้คีย์ใหม่มาแล้วนะครับผมสามารถ copy ไปใช้งานได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมไปแล้วทุกคนบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับผมสคริปต์อยู่ที่ใต้คอมเมนต์นะครับผม